ฉันจะไม่เชื่อใครทั้งนั้น คุณพี่คะ ผี กอดเราดิฉันค่ะคุณพี่ช่วยด้วยค่ะ คุณพี่ช่วยดิฉันด้วยค่ะ คุณพี่คะ คุณพี่มาทำอะไรอยู่ที่นี่คะ ไหนบอกว่าไปหาท่านข้าหลวงไงคะคุณพี่มาหมกอยู่กับไอ้นางนี่ทำไมอ่ะ
แล้วนี่เราจะออกไปยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวให้ฉันได้ค่อยๆคิดก่อนนะ
อะไรกันคะคุณพี่ แต่อีแค่จะกลับออกไปนี่คุณพี่ยังต้องคิดดูก่อนเหรอคะ อ๋อ อีนางนี่คงพาคุณพี่มาดูกระดูกเต้นระบำจนติดใจซะสิคะ
เธอจะดูที่หลังองค์พระนะว่าพอจะมีอะไรแข็งๆมาช่วยฉันงัดประตูได้ป่ะ
ค่ะ
คุณพี่คะทำไมดิฉันพูดอะไรคุณพี่ไม่สนใจเลยคะสนใจอยู่แต่อีนี่ทำไมอ่ะ
นี่เธอสงบสติอารมณ์ไม่ได้ไหม
เรื่องอะไรฉันจะต้องสงบด้วย จะเอาคุณพี่ของฉันไปคลองง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ คุณพี่คะคุณพี่จะต้องกลับกับดิฉันเดี๋ยวนี้นะคะแม่นั่นเขาจะอยู่ที่นี่ก็ให้เขาอยู่กับกระดูกผีเป็นคนเดียวสิคะ
นี่ถ้ามันจะต้องอยู่ในนี้นะมันก็ต้องอยู่ด้วยกันทั้ง3คนนั่นแหละนะ มีอะไรบ้างไหม
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
นี่ธุระอะไรกันคะที่จะให้ดิฉันอยู่กับผีกับสางอย่างเงี้ยมันเรื่องอะไรกันคะ
เรื่องที่เธอกลับออกไปไม่ได้แล้วอะสิ
ทำไมฉันจะกลับออกไปไม่ได้ฉันจะกลับซะอย่างเธอไม่มีสิทธิ์มาออกคำสั่งบังคับฉัน
เงียบนะ ทำเรื่องยุ่งแล้วรู้ตัวบ้างหรือเปล่าฮะ
เรื่องยุ่ง ดิฉันเนี่ยเหรอคะทำเรื่องยุ่ง อย่างนี้ต่างหากล่ะที่ทำเรื่องยุ่งอ่ะ คุณพี่ด่ามันสิคะคุณพี่ด่ามันเลยสิคะด่ามันสิคะ
นี่หุบปากนะ แล้วมือเธอออกจากแขนฉันเดี๋ยวนี้นะ รู้ไว้ด้วยนะ ว่าเรื่องที่ยุ่งทั้งหมดเนี่ยเพราะเธอไปปิดประตูทางเข้า
อ๋อฉันปิดประตูแกก็เลยแช่งให้ฉันติดอยู่ในนี้เหรอไม่มีทางหรอกบ้าสิฉันจะกลับเดี๋ยวนี้แหละ
เอาสิมา กลับเดี๋ยวนี้เลยกลับได้กลับเลยกลับไปเลยมาไปสิไปเปิดประตูออกไปเลยเชิญเปิดประตูออกไปเลย เอาสิ
โอ๊ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะคะคุณพี่ ทำไมมันเปิดไม่ออกล่ะคะ แก นาง Wanida แกใส่กรอนเอาไว้ใช่ไหม คุณพี่คะ คุณพี่ช่วยฉันขยับหน่อยสิคะ เร็วสิคะ เร็วสิคะคุณพี่
จะขยับยังไงมันก็ไม่เปิดหรอกเพราะมันเป็นประตูกล ประตูบานนี้จะเปิดได้ก็ต้องเปิดจากข้างนอกเท่านั้น ฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าปิดอย่าปิดเธอก็ไม่เชื่อไม่ฟังเห็นหรือยังว่ามันเป็นยังไงฮะ
นี่หมายถึงว่าเราจะต้องอยู่ในนี้เหรอคะ อยู่กับกระดูกผีอย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่นะคะดิฉันไม่ยอมดิฉันไม่ยอมดิฉันจะออกค่ะ
หยุดโวยวายสักทีนะฉันปวดหัวมากพอแล้วนะ
แกคนเดียวที่เป็นต้นเหตุนาง Wanida อุตรินะถ้ามันชื่นชมกระดูกกระเดี่ยวคนตาย ต้องลากคุณพี่เข้ามาในป่าช้ากระดูกผีกระดูกสางอย่างเงี้ยแกต้องรับผิดชอบนะ
ฉันบอกให้เงียบได้ยินไหม
ก็ดิฉันกลัวนี่คะคุณพี่
กลัวอะไรไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวสักนิด มีแต่กระดูกต้นตระกูลมหัสศักดิ์ ไม่มาหลอกหลอนเธอหรอกนะ
ฉันไม่เชื่อ แกไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีหรอกคนอะไรไม่กลัวผี คุณพี่คะคุณพี่ไปช่วยดิฉันขยับหน่อยสิคะแกด้วยนะพี่แดมานี่มาช่วยกันเปิดเร็วๆเข้าเร็วๆสิคุณพี่เร็วสิคะ
นี่พิสมัย ไม่มีประโยชน์เราทั้งสามคนต้องอยู่ด้วยกันที่นี่จนกว่าจะมีคนมาช่วยเรา
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ อธิษฐานอะไรก็จะได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
มั้ง
เจ้าพระคุณ นายไปตามคนมาเร็วๆเถอะ ฝนตก อยู่ดีๆฝนตกได้ยังไงฉันไม่ได้ขอฝนนะ
ดิฉันยังไม่ได้อธิษฐานเลยนะคะ
ฉันรู้
คุณ
ฉันเพียงแต่นึกเล่นๆว่า ถ้าเราต้องติดอยู่ในนี้ด้วยกันสักคืนมันจะเป็นยังไง
ฝนจัด
เนี่ยนะ
นี่
อ้าว
ไป
นะ
แกแน่ใจเหรอ
อะไร
ว่าคุณใหญ่กับคุณนิดอยู่ในวิหารไม่ใช่ว่าถูกพายุเรือล่มเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ย แน่ใจสิพ่อทองก็ฉันเห็นกระตาเลยนะว่าเรือลำเล็กน่ะจอดผูกเทียบท่าที่เกาะกลางน้ำนั่น เท่านั้นฉันก็สบายใจแล้วว่าผู้พันต้องไม่โดนพายุแน่ๆเลยฉันก็เลยรีบกลับมาเลย
แหมจริงๆนะ แกนี่ไม่ไหวจริงนะจะไป
แน่ใจฉันไหวยังไง ให้ฉันขึ้นไปบนเกาะบนวิหารนั่นน่ะเหรอ ไม่เอาหรอกฉันกลัวผีบรรพบุรุษ
เอ๊ะ หมันไส้ฉันพูดเอาไม่ไหวไม่ใช่อย่างนั้น
เฮ้ย ยังไงล่ะ
หมายความถึงว่าทำไมแกกลับมาทำไมไม่เอาคุณพี่สมัยมาซะด้วย โธ่ ปล่อยให้อยู่เป็นก้าขวางคอขนาด เออแล้วนี่แกบอกคุณนายว่ายังไงอะฮะ
อ้าวเขาบอกว่าทุกคนปลอดภัยดีนะตอนนี้ผู้พันกำลังพายเรือกลับมาแล้วไม่ต้องห่วงเข้าใจไหม เพื่ออะไรอ่ะ
ก็ห่วงนี่
คุณจะปีนขึ้นไปเหรอคะ
ฉันจะลองขึ้นไปดูว่าพอจะมีอะไรให้ไต่ออกไปข้างนอกได้หรือเปล่าแล้วค่อยย้อนมาเปิดประตูให้
ไม่นะคะคุณพี่ไม่นะคะแล้วดิฉันจะอยู่กับใครล่ะคะ
ก็อยู่กันไปสองคนก่อนสิ
ว้ายไม่เอาหรอกค่ะฉันไม่อยู่กับนางนี่หรอกฉันจะไปพร้อมคุณพี่ค่ะ
เหลวไหลนะพี่สมัยมันปีนออกไปพร้อมกันสองคนได้ที่ไหนเล่า
ถ้าอย่างนั้นคุณพี่ก็ไม่ต้องปีนขึ้นไปสิคะคุณพี่อยู่ตรงนี้กับดิฉันดีกว่าเดี๋ยวปล่อยเขาก็มาช่วยแล้วอะ
แล้วถ้าไอ้ปไหลไม่มาล่ะ ฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ย
ดีกว่านั่งเฉยๆเสียเวลาเปล่าประโยชน์นะพี่สมัย